โต๊ะใส่หมูลงไปแล้วครับ รอให้หมูมันสุก ทำให้หมูมันสุกนะครับ เราใส่หัวหอมลงไปแล้วครับ ทำหมูให้มันสุกประมาณ 5 นาที ก็โอ๊ตกำลังตัดแป้งนะครับ
Durian.
<laughs> เลยเลยปิ อันนี้แป้งนะครับ เอากรรไกรมาตัดนะครับ ตัดกระดาษมันออก หมูเราสุกแล้วนะครับ นี่แป้งเรา ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปนะครับ นี่ ซอสมะเขือเทศ นี่ ทารุณ ทาทุหัว <laughs> นี่ครับ แล้วเราก็จะทา ให้มันทั่วๆเลย ใส่อีกนิดนึง นะครับ นี่ แล้วเราก็ต้องใส่หมูใส่ชีส ขั้นตอนนี้เรากำลังเอาหมูลงไปนะครับ หมูสับนะครับเนี่ย ใส่อะไรลงไปผมก็ไม่รู้ละลืมชื่อมันละ ตอนนี้โตกำลังใส่ชีสนะครับ ใส่ชีสลงไป ใส่ไปเยอะเลย นี่หมดห่อแล้วนะครับ หน้าตาก็มันจะเป็นแบบนี้เลย ใส่เพิ่มนะครับ ถ้าใส่ชีสเสร็จแล้วเราก็ไปอบได้เลย ก็ใส่2ห่อนะครับ ใส่2ห่อมันถึงจะพอ ถ้าคนใส่ชีสนะก็ใส่ถุงหนึ่งก็พอ แต่บ้านเราชอบกินชีสเยอะ เลยใส่เยอะๆเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ เป็นแบบนี้เลย มันกำลังร้อนอยู่นะครับ ร้อนมากเลยอันเนี้ย อันนี้ถ้าจับแล้วมือพองเลย นี่เดี๋ยวโตกำลังจะหั่น เอาที่หั่นมา หั่น Er det for deg, den der? Er det for meg?
Nå tar jeg på deg først.
Ok.
Lille stykke på et lille kort.
โอเค บ๊ายบายครับ
Hvis du vil ha mer piffi, så
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Ning in Norway ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย